กิจกรรม ที วี สาม Fan Club Award สองพันสิบสาม นะครับของ ไทย ที วี สาม ดอท คอม นะครับที่ให้ท่านผู้ชมนั้นได้โหวตนะครับที่สุดของช่อง สาม สิบเอ็ด ประเภทรางวัลด้วยกันเรามีอัปเดตในบางรางวัลนะพี่แหม่มฮะ
ใช่ค่ะ โดยผลล่าสุดตอนนี้ สาม อันดับแรกในสาขาดาราชายยอดนิยมนะคะ ก็มีณเดชน์หมากปรินและเกรทวรินทร์สาขาดาราหญิงยอดเยี่ยม ก็มีคิมเบอรี่ ยาย่า แล้วก็อายกมลเนตร สาขาดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมมีเจมส์มา เจมส์จิรายุ แล้วก็ท็อปจรณนะคะ สาขาดาวรุ่งหญิงยอดนิยมได้แก่น้องมิวนิษฐาวาวา แล้วก็แพทริเซียกู๊ดนะคะ
ครับ
สาขาละครยอดนิยมได้แก่สื่อรักสัมผัสหัวใจสองต้นรักริมรั้วแล้วก็คุณชายพุทธิพัฒน์นะคะ
ครับและอีกหลากหลายรางวัลนะครับใครที่รักใครเชียร์ใครนะครับท่านเข้าไปโหวตได้ครับร่วมลุ้นรับปฏิทินช่องสามและปฏิทินครอบครัวข่าวนะครับจัดส่งถึงบ้านเลยนะครับปิดโหวตวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วเชื้อเชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ทราบว่าใครเป็นสุดยอดในแต่ละรางวัลสาขานะคะ
ครับ
ให้ทางโน้นเนี่ยก็เข้าไปดูเว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม แล้วก็โหวตกันได้ด้วยนะคะ